สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงสาเหตุที่ 5 ของการปวดข้อเข่ากันค่ะ โรคกระดูกพรุน สาเหตุเกิดจากความหนาแน่นของกระดูกลดลง ทำให้กระดูกเปราะและแตกหักง่าย หลักๆก็คือ 1. อายุ ความหนาแน่นของกระดูกจะลดลงเมื่ออายุมากขึ้น 2. เพศ ผู้หญิงจะมีโอกาสเป็นโรคกระดูกพรุนมากกว่าผู้ชาย เนื่องจากฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงหลังหมดประจำเดือน 3. พันธุกรรม หากมีประวัติครอบครัวเป็นโรคกระดูกพรุน ความเสี่ยงในการเป็นโรคนี้ก็จะสูงขึ้น 4. การขาดแคลเซียมและวิตามินดี การรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดีไม่เพียงพอก็จะทำให้กระดูกอ่อนแอได้ 5. การใช้ยาบางประเภท เช่น ยาสเตียรอยด์ สามารถทำให้กระดูกพรุนได้ 6. การขาดการออกกำลังกาย ก็สามารถทำให้กระดูกอ่อนแอลงได้ 7. การสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ หากดื่มในปริมาณที่มาก สามารถทำให้กระดูกพรุนได้ค่ะ วิธีการดูแลรักษา 1. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น อาหารที่มีแคลเซียมได้แก่นม ผักใบเขียว อาหารที่มีวิตามินดีได้แก่ ปลาที่มีไขมันสูง หรือออกไปรับแดดอย่างเหมาะสม 2. การใช้ยาอาทิเช่น ยาปรับความหนาแน่นของกระดูก ยาฮอร์โมนสำหรับผู้หญิงกำหนดประจำเดือน 3. การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต อาทิเช่น การเลิกสูบบุหรี่แอลกอฮอล์ การตรวจสุขภาพเป็นประจำค่ะ ติดตาม EP ต่อไปค่ะ